สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยคือเก่าแล้วครับผม วันนี้หนุ่มน้อยพามาทุ่งนาพี่น้อง มาเก็บบักม่วงพี่น้อง ม่วงอกร่องสุกแล้วนะครับผมหนุ่มน้อย พามาเก็บม่วงอกร่องพี่น้องสุกแล้วครับผม เดี๋ยวมาเมืองน้ำหนุ่มน้อยเลยครับ มีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง มันสุกแล้วครับผม นี่เพิ่นโลนเองเนี่ยพี่น้องเนี่ยครับอุ้ยแก้มสีชมพูต้องพี่น้องมึง เพิ่นโลนเองพี่น้อง นุ่นนุ่นหนึ่งพี่น้อง มาเก็บม่วงน้ำหนุ่มหน่อยครับผม โอ้ยมึงพี่น้อง แก้มชมพูต้อง ครับ สองหน่วยแล้วพี่น้อง เก็บนะครับถ้าสัน งัวจะมากินก่อนเนาะพี่น้องไปหน่วยนี้พี่น้องเหลืองเหลืองพี่น้องครับผมโอ้ยครับผม เพิ่นล่วงเองนะครับนี่ เริ่มสุกแล้วครับกำลังทยอยสุกเนาะครับเนาะ บักม่วงอกร่องนะครับ เห็นครับ โอ้ยคุณนะพี่น้องมึง แต่ว่า ปีนี้เพิ่นอยากเน่านะครับมันก็ สุกเครื่องลูกพี่น้องอีกเครื่องก้นเพิ่นจะเน่านะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับผม มันจะหน่วยใหญ่พี่น้อง ก้นเพิ่นมักจะเน่านะครับปีนี้ เพิ่นบ่มีฝนพี่น้องฝนบ่ตกเลยครับผม บักม่วงเน่าหลายพี่น้อง ครับผมอีกหน่วยนึงพี่น้องแก้มชมพูต้องเลย สวยๆเลยครับ นี่พี่น้องเมืองเป้ยเป็นตะหวานครับพี่น้อง ครับผม ลูกกำลังเป็นตาฮักพี่น้อง <laughs> ว้า เอเลยอีกลูกพี่น้อง เบิ่งเลย ลูกนี่พี่น้อง งามๆครับผม ครับ กำลังเริ่มสุกเนาะครับหน่อม่วงอกร่องครับผม มะม่วงอกร่องครับ กำลังเริ่มสุกเนาะครับ ก็มีพอได้กินอยู่พี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ อ้าย พี่น้อง เห็นบ่ แต่ว่าเพิ่นเน่านะครับเพิ่นแตกเห็นบ่ครับพี่น้อง แตกครับพี่น้อง มากับสมุน มากับเด็กน้อย พุ่น หยอกกันอยู่พุ่น พุ่นแม่อ้วน ครับผม นี่อีกหน่วยพี่น้องงามๆ สวยๆเลยครับ ครับผม ครับผม ใส่ลงไปเลย ย่างต่อครับ ครับผม อยู่ข้างบนหลังคาก็มีนะครับผม พี่น้อง หน่วยนี้ถึงจะลูกเล็กนะครับ แต่ว่าเนื้อหลายนะครับนี่ หวานหอมพี่น้อง ครับ เหลือง งามพี่น้อง ครับ ป๊าด เบิ่งพี่น้องแก้มชมพูอ่องตองครับผม โอ้ย งามๆครับผม หวานเจี๊ยบเลยนะครับ <laughs> หวานเจี๊ยบเลยเบิ่งพี่น้อง หน่วยนี้ครับผม อุ้ย นี่เลยครับเนี่ย หวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบ ครับ มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง เก็บนำหนุ่มน้อยเด้อครับ บักม่วงอกร่องสุกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม ว้าว <laughs> ยังครับผม ขนาดเป็นบ่หลายเด้อพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ครับผม นี่ครับ อุ้ย ลูกเล็กๆ น่ารัก หวานนะครับผม พอได้กินกับข้าวครับผม พี่น้องเห็นยังมื้อนี้ เมืองเพิ่นพี่น้อง อุ้ย ลูกเล็กๆ น่ารัก น่ารัก หวานๆ นะครับผม หวานเจี๊ยบ ชมพูอ่องตองพี่น้อง อุ้ย สีสันสวยสดใสขนาดเลยพี่น้อง เก็บเลยครับ ครับผม อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง โอ้แต่เสียดายครับผม เน่าครับผมหน่วยนี้พี่น้องเน่าครับ กินไปครับผม อุ้ยอยู่บนหลังคาเห็นบ่พี่น้อง ครับผม โอ้ ครับ โอ้ยงามเลยพี่น้อง งามเลยครับ เหลืออีกลูกหนึ่งนะครับ อู้สองลูกพี่น้องอยู่ตรงนู้นเห็นบ่ครับผม ครับลูกหนึ่ง หนุ่มน้อยจะได้หาไม้มาต่อยนะครับพี่น้อง ครับผมว้ายอีกลูกงามๆเหลืองๆพี่น้อง หอมครับผมหอมหอมหอม อู้หอมหวานเลย สวยเลย ไปครับ นี่เลยครับผมนะเมืองมันจะมาเอาบกม่วงนะ บ่เอา งาม เมืองพี่น้อง งามๆครับผม ครับ ตัวนี้สองหน่วยพี่น้อง ครับผม สองหน่วยครับ ตั้ง ครับ พนักงานเก็บบักม่วง ใกล้จะเต็มถังแล้วพี่น้อง โอ้ย มาเก็บนำกันเด้อครับผม หนักแล้วพี่น้อง หนักแล้ว พี่น้อง ในป่าบักนัดครับผม บักนัดพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย เนี่ย นอกจากมีบักม่วงแล้วยังมีบักนัดนำนะครับ สับปะรดครับพี่น้อง เถียงนาหนุ่มน้อยมีกินทุกอย่างครับผม นี่เลยครับ ป๊าด พี่น้อง ครับผม หน่วยงามๆ โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 งามๆ ครับผม แก้มสีชมพูเลยนะครับเนี่ย ป๊าด พี่น้อง จะเต็มถังแล้วนะครับผมเนี่ย <laughs> โอ้ย ได้หลายแล้วพี่ ครับผม มาครับ ครับ หนุ่มน้อยจะปาดให้เบิ่งพี่น้องนะครับ ครับผม ว้าว ครับผม ครับ นี่เลยครับผม ครับผม หวานครับพี่น้อง หวานฉ่ำเลยนะครับ มะม่วงอกร่องพี่น้อง หวานหวานพี่น้อง ครับผม ครับ เบิ่งแก้มเพิ่นพี่น้อง เป็นสีชมพูเลยพี่น้อง แดงๆ ครับ โอ้ย งามๆ พี่น้อง ครับผม อย่างสวยเลยนะครับเนี่ย โอ้ย หวานพี่น้อง หอมพี่น้อง ครับผม หอมนะครับ หอมหวานพี่น้อง หอมหวานครับผม หอม มีกลิ่นหอมมากเลยนะครับผม หอมหวานนะครับ รสชาติหวานละมุนพี่น้อง หอมพี่น้อง หอมกลิ่นมะม่วงอกร่องนะครับ ม่วงอกร่องสุกพี่น้อง อุ้ย เบิ่งแก้มสีชมพูเลยพี่น้อง ครับผม อุ้ย มีแต่ลูกงามๆ พี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากมาเอาเด้อครับ บักม่วงอกร่องพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว มีแต่หน่วยหวานๆ หอมๆ แก้มสีชมพูอ่องตองเลยครับผม นี่ สวยมาก ครับผม อุ้ย มึง แบบงามเลยนะครับเนี่ย โอ้ เป็นสีชมพูอองตองเลยครับผมนี่ อย่างสวยเลยนะครับเนี่ย ดูครับ ครับ โอ้ย แบบงามเลยนะพี่น้อง นั่งเล่นอยู่เถียงนากะร่มเย็นสบายดีนะครับผม ด้านหลังที่เห็นเนี่ยนะครับ คือคอกงัวพี่น้อง คอกงัวเก่านะครับ แต่ก่อนหนุ่มน้อยจะเอางัวไว้ทุ่งนานะครับ นี่ ตรงนี้คือคอกงัวครับผม หอมพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ คันบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ของหนุ่มน้อย กดติดตามไว้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ